At first I was afraid, I was petrified.
G D N A.
G D N A! Without you by my side. But then I spent so many nights thinking.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย อัปสราสปา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะก็อยู่กับจ้าจ้าค่ะ
แล้วก็กลับเลิฟกลับมาแล้วครับผม ช่วงนี้เรากลับมาในช่วงของ Boost Up ครับผมกับ G D N A ครับ
ใช่แล้วเราก็ผ่านกันมาตั้งแต่ช่วงอะไรนะ What's up แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ช่วงที่ผ่านมาช่วงเมื่อสักครู่นี้คือเป็น My Style
อ่าแล้วก็รู้ทิคแทคติกดีๆ มากมาย แต่ตอนนี้ค่ะ มีช่วงนี้เลย Boost Up เขาเรียกได้ว่าแบบว่าเป็นช่วงการแบบ Fit and Firm มากๆเลยนะ
จริงเหรอครับ
อ่าใช่ สมัยนี้เนี่ยคนเราไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายอย่างตัวจ้าเองเงี้ยอ่ะพี่พี่เลิฟดีกว่าทำงานออฟฟิศไหมใช่ไหมอ่ะก็แบบเวลาจะออกกำลังกายทีก็มีปัญหาเรื่องเวลา
แน่นอนแน่นอนขอ
โอ้โหไม่พอ
confirm เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นหนุ่มออฟฟิศใช่ไหมครับ ตื่นแต่เช้าสิ่งที่ต้องเจอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถติดนะครับรถติดไปถึงที่ทำงานเสร็จปั๊บต้องไปทำงาน เจอเจ้านายวีน เจอลูกค้าอ่าแล้วกลางวันกลางวันต้องขับรถไปข้างนอกก็เจอรถติดอีกนะทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยเจอแต่ปัญหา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 
เออ
พอตกเย็นปั๊บขับรถกลับบ้านก็รถติดอ่า
ง่วงอีกอ่ะ
ห่วงจะไปรับลูก ห่วงจะไปรับ
โอ้แต่แล้วมีลูกแล้วเหรอ
<laughs> มีมีอยู่สองลูก
โอ้ โอ้ป๊าด
นะคือคือพูดง่ายๆว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรหลาย
เอาสิ
ๆ อย่างรอบตัวเยอะมากทำให้เนี่ยไม่มีเวลา
อืม
ซึ่งไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นข้ออ้างของพวกเราก็ได้
อืม อ่ะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นออกกำลังกายในร่มอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ขนาดนั้นคือพูดง่ายๆว่าการที่เป็นชีวิตคนเมืองเนี่ยทำการที่เราทำงานเร่งรีบต่าง
โอ้
ๆทำให้เวลาเราสั้นมากๆทำให้เราไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยคือสิ่งสำคัญ ซึ่งที่คุณจะต้องดูแลตัวเอง ซึ่งฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจะจ้าจ๋าช่วยพี่ช่วยพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ใช่ จ้าจ้าเนี่ยก็มีกูรูที่มาช่วยพี่เลิฟแบบว่าเวลาสั้นๆก็เอาอะไรสั้นๆเอาให้มันแบบดูสั้นๆอะไรอย่างงี้
และแล้วมันแล้วมันจะได้ยาวขึ้นใช่ไหม
อ่ามันจะได้ยาวขึ้นจากสั้นต่อสั้นก็เป็นยาวใช่ไหมอ่า
ไอ้คำว่าไอ้คำว่ายาวขึ้นในที่นี้หมายถึงว่าอายุยืนยาวเออ
อายุยืนยาวร่างกายแข็งลงแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยอ่าจะมีกูรูหนุ่มหล่อลำลำบึกเป็นพิธีกรของเราด้วย
ถูกต้อง อ่าฉะนั้นเนี่ยการันตีได้เลยครับว่า
อ่า
Boost Up วันนี้นะครับพรุ่งนี้คุณตื่นเช้าไปทำงาน คุณจะมีวิธีออกกำลังกายในออฟฟิศอย่างแน่นอน่ทำให้คุณ
ใช
fresh ตลอดทั้งวัน
ใช่แล้วหนุ่มหล่อของเราคนนี้นะคะเขาเรียกว่าแบบแข็งแข็งตัวเลย
แขกจับยางจับยาง
อ่ะ ฮะมีพีพีจับไปเรียบร้อยแล้วเขา
แล้วหนูได้จับยังครับ
รับประกันอุ้ยจะจับไม่ถึงติดพี่โทษค่ะติดแขกรับเชิญอ่า
<laughs> อ๋อโอเค
อ่ามาเรามาเจอกับหนุ่มหล่อที่จะบอกแท็กติกในการออกกำลังกายของเราเลยดีกว่า
อืม ได้ข่าวว่าวันนี้เขาไม่ได้มาตัวเปล่านะ <laughs> เขามีอุปกรณ์ด้วย
โอ
ฉะนั้นแปล้ว่าอยู่ในออฟฟิศเนี่ย
นี่เขาเล่นอุปกรณ์ด้วยเหรอ
ใช่เขา
ตายแล้วแซ่เซอร์อะไรอย่างงี้
แซ่โซ่กุญแจมือ
โอ้ตายป๊าด
<laughs> ฉะนั้นพูดง่ายๆว่าทุกอย่างในออฟฟิศสามารถเป็นอุปกรณ์ฟิตเนสได้หมด
โอ้โหสุดยอดอยากเห็นจังเลย
ต่อไปนะสถานออกกำลังกายในกรุงเทพชิดซ้ายขาดลูกค้าเพราะว่าต่อไปนี่นะครับ
โอ้โห ทุกคนติดหนุ่มคนนี้หมดเลยโอเค
ใช่ทุกคนติดหนุ่มทุกคนติดหนุ่มคนนี้และเพศที่สามในกรุงเทพจะอยู่ในออฟฟิศเลยเที่ยงปั๊บออกกำลังกาย
อ่า ออกกำลังกายค่ะยกย่อยกย่อใหญ่เลย
<laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะพี่ต้อมค่ะ
อ่ะผมไปต้อนรับต้อมหน่อยครับ เฮ้ยเข้ามากับอุปกรณ์จริงๆด้วย
เขามีอุปกรณ์จริงด้วยเขาจะเก้าอี้มาทุ่มเรา
มีอุปกรณ์มาจริงด้วย
สวัสดีครับผม
แล้ว
ตามจ้ะ
อ่า หลังจากปล่อยให้สองท่านนี้ครับบ่นก็งิ้งงงิ้งมันเยอะแล้วโอ้
เฮ้ย เฮ้ยแล้ว
ตายแล้วมาว่าเราได้ไงจะ
รู้สึก
ด้วยด้วยความแบบโอ้โหอะไรเนี่ยแค่ออกกำลังกายยังต้องมาบ่นต้องหาเวลาเสียโอ้เสีย
รู้
เอาใช่สิ
เวลาอย่างนั้นอย่างนี้
มีเวลาไม่ใช่หรอ
คุณคุณ ผมตื่นแต่เช้านะแปดโมงครึ่งนะทำงานถึงห้าโมงนะกลางวันเจ้านายก็บ่นนะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่า
ลูกค้าก็จะเอานู่นจะเอานี่นะ
อ่า
ครับ
เย็นก็รถติดนะ
ครับผม
ลูกค้าก็จะเอาเขาอีกอันเนี่ย
ไม่ใช่
เอา
โอ้
นี่แล้วคิดดูนะถ้าผมนอนดึกเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นสายตื่นสาย
ตื่นสาย
ตื่นซ้ายเลยไม่
เออ
ตื่นสายตื่นสาย
ตื่นขวาเอียงซ้ายเอียงขวา
แล้วเราคิดดูดิว่าจะให้ผมไปออกกำลังกายที่ไหนและจะออกยังไง
อ่า
โอเคครับปัญหานี้ผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมก็มีปัญหาเดียวกันกับสองท่านนี้นะครับ
ครับ อืม
ดือง่ายๆเลยครับการออกกำลังกายนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปฟิต การออกกำลังกายที่ดีเราควรจะออกกายกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและสามารถ หาอุปกรณ์รอบตัวนะครับสามารถเอามาใช้แทนอุปกรณ์การออกกำลังกายได้อย่างเช่นออฟฟิศนะครับออฟฟิศ
โซ่แทรกกุญแจมือที่บอกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับอย่างเช่นออฟฟิศนะครับที่ออฟฟิศก็จะมีอุปกรณ์มากมายครับสำนักงานอะไรสามารถใช้
แฟกแฟกแฟกใช้ได้ไหม
แฟลชใช้ได้ครับถ้ามีแรงยกโอเคผม
<laughs> อ๋อยกแฟกไปมา
ทุ่มใครสักคนอะไรอย่างงี้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับวันนี้มาสามท่าเลยครับท่าแรกนะ
เออ
ว้ายท่าเยอะด้วย
ครับจะ ท่าผมเป็นคนท่าเยอะครับ
เป็นเป็นผู้ชายท่าเยอะ
โอ้
ผมชอบเล่นท่าครับ
โอ้
โอเคถูกต้องจัดไปจัดไปอย่าให้
โอเค
พี่เลิฟเขาอยากรู้ว่าท่าอะไรบ้างไง
เสีย
โอเคได้ครับ
ขอสักสามท่า
ไม่ใช่
สำหรับวันนี้ท่าแรกนะครับสำหรับคนที่มีเซลลูไลท์สะสมอยู่ที่ใต้วงแขน
อืม
เซลลูไลท์คืออะไรเซเซ
ใต้วงแขน
เดี๋ยวนะใต้วง
เซลลูไลท์คืออะไรเออ
เซลลูไลท์
แขนเซลลูไลท์สะสมที่จักรแล
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ก็ใต้วงแขน
ท่อนแขนครับท่อนแขนด้านล่าง
ต้องออกอ่ะลองลองยกก่อนลอง
อ๋อ
ลองยกก่อนนะ
ยกตาม
ยกยกอ่ะ
ครับแต่ปิดไว้นี่คือครับปิดไว้ครับ
อ๋อปิดเซ็นเซอร์อุ้ย
กลิ่น
กลิ่นจะออกแล้วครับโอเค
ตายละอายจัง
ไม่ใช่
อ่ะยกยก
โอเคนะครับสำหรับท่านี้นะครับส่วนใหญ่จะมีเซลลูไลท์เพราะว่าส่วนใหญ่
อืม
ท่านผู้ชมจะมองข้ามการออกกำลังกายส่วนนี้ไปนะครับผมอ่าเริ่มต้นการออกกำลังกายเลยท่าที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เอาให้ให้เรายกนานแล้ว
ดูผมก่อนนะครับแล้วผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามกับจีจ้ากับเลิ
ครับ
เดี๋ยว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 
ฟได้เลยจีจ้าจ้า
โอเคผ่านผ่าน
แม่
ถ้าต่อไปคุณพูดชื่อผิดผมจะเรียกคุณชีโต้นมาหอมแก้มคุณหนึ่งครั้ง
จัดไป
โอเค
ต่อหนึ่งการเรียกชื่อผิดโอ
โอเค
โอเคครับรับประกันว่า
เคไหม จับมือ
ผมจะไม่พูดผิดเลยโอเค
<laughs>
จัดหนักเลยค่ะ
ได้ครับเริ่มท่าที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าดูจากผมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ให้ยกแขนทำไม
ยกแขนเพื่ออธิอธิบายว่า
อธิบายครับว่าเราจะได้กล้ามเนื้อส่วนใต้
อ๋อ แต่ว่าเราจะเล่นส่วนล่างแต่เรา
อืม
ใช่แต่
ดูส่วนบน โอเค
ซึ่งซึ่งอธิบายไว้ก่อนคืนนี้พรุ่งนี้เอาไปใช้จริงได้ที่ออฟฟิศ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถูกต้อง
งั้น
อ่า
ครับผม
เราเอาสักที
โอเคเอาสักที
โอเค
เอาสักทีเอาสักทีจัดจ้าอยากเอาสักที
เอาสักทีแพ้มา
เออ
โอเค
นานแล้วโอเคครับผมเริ่มเริ่มเลยนะครับหา
มา
อ่ะ
เก้าอี้สำนักงานย้ำเก้าอี้ควรจะเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีล้อนะครับเพราะว่าป้องกันการ
ยังไงครับ อ่า
ไม่มีล้ออย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
เอ่อเกิดอุบัติเหตุเพื่อแบบลื่นมีล้อโอ้หัวขมำหน้าแหกไปกับโอ้ไม่ได้ออกกำลังกายพอดีเข้าโรงพยาบาลโอเคท่าที่หนึ่งนะครับ
อืม อืม หัวขมำ โอเค ครับยังไงครับ
นะครับถอยห่างยืน
อ่ะงี้
ถอยห่างถอย
อยู่
จ้าจ้าขอจ้า
ห่าง
ใช่ยืนอยู่หลัง
ขออย่างนี้นะ
กี่ถอยห่างสักเท่าไหร่ดีครับ
เก้าอี้ ถอยถอยห่างสักประมาณหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
ถอยห่างไปนิด
หนึ่งเก้านะครับอืม
ใช่ครับผมแล้วก็เอามือยันเก้าอี้ไว้นะครับท่านี้ท่านี้อาจ
มือยันเก้าอี้ครับ
อุ้ยตาย
จะดูแบบ
เซ็กซี่
<laughs>
อ๋อดูดูว่าวิวนิดนึงนะครับโอเค
โต๊ะอาขาด้วยไหมคะ
เฮ้ย กลางคืนกินห่อหมกด้วยเหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
โอ๊ย
โอเคครับ
อ่ะต่อค่ะต่อ
อ่าต่อต่อนะครับผมอ่าแล้วเราก็เริ่มหย่อนสะโพกแล้วค่อยๆหย่อนนะครับผม
แขนแขนต้องตึงแล้วครับ แขนต้องตึง
แขนแขนต้องตึงนะครับหย่อนสะโพกไปนะครับผม
เอ้ย
แล้วไงต่อคะ
ยังไงต่อครับ
แล้วต่อเราต่อไปก็ดันมันกลับมาขึ้นในอยู่ในท่าเดิมนะครับ
เอ
โอ้โ
ตัวนี้จะ
้ย
แขนด้านหลังจะเกร็งมากนะครับผมทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ห โอ้
ทำ
เออ
โห
ต่อไปเรื่อยๆต่อ
พี่เลิฟ
แล้ว
ไปเรื่อยๆ
การการออกกำลังกายแบบนี้ต้องใช้การหายใจด้วยไหมครับ
โอ้โห
อ๋อใช่เลยเหรอจอร์จ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับ
การหายใจเข้าออกต้องมีส่วนสำคัญไหมครับ
มีมีส่วนครับมีส่วนสำคัญครับ
ยังไงครับยังไงครับ
อ่าการหายใจนะครับพอลงปุ๊บหายใจเข้านะครับพอพอยกสะโพกขึ้นหายใจออกนะครับผม
อืม เออ อ่าสำหรับจีจ้านะครับ เวลาออกกำลังกายท่านี้ไม่ต้องหายใจนะครับกั้นหายใจไปเลยนะครับ
ครับผม
ฉันก็ว่ากันค่ะ
ใช่เพราะทำอย่างนี้นะครับซ้ำๆกันนะครับสิบห้า
ครับ
สิบห้าครั้งต่อหนึ่งเซตทำอย่างนี้
อ่า
อืม
สี่ครั้งไอ้สี่เซต
สี่เซต
เป็นจำนวนสี่เซต
ก็แปลว่าวันหนึ่งควรทำหกสิบครั้ง
โอเค
ใช่ครับอย่ามาพูดเรื่องตัวเลขกับผมครับ
แล้วบ้านท้ายจะฟิตอย่างนี้นั่นเอง
<laughs>
ใช่บ้านท้ายจะไม่ใช่บ้านท้าย
จีจ้าจีจ้า
ผมเลย
เรารู้สึกเหมือนพ่อมาตามเรากลับบ้านมั้ย
เนาะ
ผมก็รู้สึกว่านี่คุณยืนกันแล้วหรือยังครับ
เฮ้ย
นี่ใส่ส้นสูงแล้วนะขอบอก
เอ่อสไตลิสต์และช่างแต่งหน้าครับพรุ่งเทปต่อไปเสาร์หน้าขอส้นสูงให้เราสองคนมากกว่านี้
ต่อ
โอเคเดี๋ยวกลับมาในท่า
ต่อท่าสอง
ที่สองท่าที่สองนี่
อืม
ท่าแรกก็ลีลาเด็ดแล้วนะ
ท่าแรกเนี่ยคือช่วยลดเซลลูไลท์
เซลลูไลท์กล้ามเนื้อด้านใต้ท้องแขนกระชับเวลาโบกสะบัดได้รับตำแหน่งจะได้ไม่ไม่อายเขา
อืม อ่า คือ
ว้าว
โอเค
พูดง่ายๆว่าถ้าต่อไปฝึกท่านี้แล้ววันละสี่เซตเอ้ยวันละสี่เซต
วันละสี่เซตเซตละสิบห้าครั้ง
เซตละสิบห้าครั้งต่อไปโหน เอ็ม อาร์ ที โหนบี
ได้ครับ
ที เอส
บี ที เอส ไม่อายใครครับ
ไม่อายใคร
เซลลูไลท์ไม่มีค่ะมีแต่กลิ่น
ไม่ต้องแต่งแล้ว
ไม่ต้องแต่ง
มี
ไม่
แน่นอน
แต่กลิ่นทั้งนั้น
ต้องแต่ง
โอเคท่าต่อไป
หนีตามเลยไม่ต้องแต่ง
ต่อต่อดีกว่าต่อดีกว่า
นี่คุณจะปาชุด
เดี๋ยวปิดไว้ให้นะ
โอเคต่อไป ได้ต่อไปจะเป็นท่าที่สองแล้ว
มาท่าที่สอง
อ่ะ